สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูณัฐพล บัวอุไรหรือครูโจ๊กนะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับและเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้ก็คือการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch ครับในตอนส่วนต่างๆของโปรแกรม Scratch ซึ่งในเรื่องนี้จะสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ว สี่จุดสอง ตัวชี้วัดป สี่ ข้อที่สองครับซึ่งกล่าวไว้ว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้นักเรียนจะสามารถออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อและตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขโปรแกรมได้ครับโดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้จำนวนสามข้อก็คือ หนึ่ง นักเรียนจะสามารถอธิบายเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch ได้ สอง นักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติการใช้โปรแกรม Scratch ครับและ สาม นักเรียนจะมีความใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการเขียนโปรแกรม Scratch ด้วยกิจกรรม Active Learning ที่นักเรียนจะได้ปฏิบัติในครั้งนี้ครับเอาล่ะนักเรียนครับพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมาเลยนะครับถ้านักเรียนใช้โปรแกรมแบบออฟไลน์ก็คือติดตั้งไว้บนเครื่องนักเรียนดับเบิลคลิกหรือไปที่ Start Menu เปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมาได้เลยแต่ถ้านักเรียนใช้แบบออนไลน์นักเรียนจะต้องเปิดโปรแกรมอะไรขึ้นมาก่อนครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนใช่ไหมแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์โปรแกรม Scratch หรือจะค้นหาด้วยคำค้น Scratch ก็ได้นะครับนักเรียนก็จะเจอเว็บไซต์ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม Scratch เลย แล้วเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้ว เราจะมาเริ่มสร้างโปรแกรมกันครับ คราวนี้ถ้าเข้ามาแล้วนักเรียนจะเจอหน้าต่างลักษณะนี้ใช่ไหมครับนักเรียนสามารถเริ่มต้นเขียนโปรแกรมด้วยการคลิกที่เมนูสร้างที่ด้านบนหรือจะคลิกที่ปุ่ม Start Creating ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับเอาล่ะพร้อมหรือยัง อ่ะพร้อมแล้วคลิกเข้าไปเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนักเรียนเจอหน้าต่างโปรแกรมลักษณะไหนครับ หน้าต่างโปรแกรมลักษณะนี้หรือไม่ครับ ใครได้โปรแกรมลักษณะนี้ยกมือขึ้นครับ ได้เนอะเอาล่ะก่อนอื่นเลยเราจะมารู้จักโครงสร้างส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Scratch ที่นักเรียนเปิดขึ้นมากันครับว่ามีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้าง นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมครับ อ่ะเราค่อยๆดูไปทีละส่วนนะ เอาส่วนที่อยู่ทางด้านบนที่เป็นแถบสีชมพูก่อนนักเรียนเห็นไหมครับ แถบสีชมพูด้านบนเขียนว่าอะไรเอ่ย แถบเมนูแสดงข้อมูลสคริปต์ครับ ด้านบนนี้จะเป็นเมนูแสดงข้อมูลสคริปต์ซึ่งจะมีให้นักเรียนเลือกอยู่สามเมนูก็คือเรื่องของโค้ดหรือชุดคำสั่ง เมนูที่สองเขียนว่าอะไรครับ เขียนว่าอะไรเอ่ย costume ใช่ไหมอ่ะ costume คืออะไรครับ costume ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัวละครเรานั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรู้จักตัวละครกันและอีกแท็บหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการเสียงครับ เอาล่ะนี่คือแท็บเมนูแสดงข้อมูลสคริปต์นะครับคราวนี้ กลุ่มเครื่องมือที่เป็นสีน้ำตาลทางด้านซ้ายมือสุดเห็นไหมครับ เขียนว่ากลุ่มคำสั่งใช่ไหมครับอ่าตรงนี้แหละคือกลุ่มของคำสั่งที่นักเรียนสามารถเลือกเอาไปใช้ในการเขียนโปรแกรมได้ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดหลายกลุ่มคำสั่งด้วยกันใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจกัน ซึ่งเมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปที่กลุ่มคำสั่งแบบต่างๆแล้วนักเรียนจะได้กลุ่มคำสั่งในรูปแบบต่างๆและก็สีที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับซึ่งจะแสดงอยู่ในช่องถัดไปที่เขียนว่าบล็อกคำสั่งครับอ่ะนักเรียนลองคลิกดูเลยครับ คลิกเข้าไปที่สีฟ้าด้านบน สีฟ้าเขียนว่าอะไรครับ เคลื่อนไหวใช่ไหมก็จะเป็นกลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของตัวละครอ่าลองคลิกเข้าไปที่สีม่วงสิครับเป็นอย่างไร ลองคลิกเข้าไปที่สีชมพูสิเป็นอย่างไร เห็นไหมครับกลุ่มคำสั่งก็จะเปลี่ยนไปตามที่นักเรียนเลือก เอาล่ะคราวนี้พอนักเรียนรู้จักกลุ่มคำสั่งแล้วส่วนสำคัญอันต่อไปก็คือพื้นที่ทำงานครับ พื้นที่ทำงานอยู่ตรงไหนครับนักเรียน ใครเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ พื้นที่ทำงานอยู่อยู่ตรงกลางนั่นเองถูกต้องเลย พื้นที่ทำงานตรงนี้คืออะไรครับเป็นพื้นที่ที่นักเรียนจะใช้ในการเขียนโปรแกรมนั่นเองและนักเรียนจะเขียนโปรแกรมอย่างไรล่ะ นักเรียนก็จะนำบล็อกคำสั่งที่อยู่ทางซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้ครับ มาจัดเรียงมาต่อกันตามอัลกอริทึมที่นักเรียนได้ออกแบบไว้นั่นเอง เอาล่ะถัดจากพื้นที่ทำงานก็จะไปในส่วนของด้านขวามือครับด้านขวามือเริ่มจากด้านบนเลย ด้านบน เป็นกลุ่มของเครื่องมือที่เขียนว่าเริ่มและหยุดการทำงานเห็นไหมครับ เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว คำถามคือเอาล่ะเมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเราจะทดสอบโปรแกรมอย่างไรดีว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมีการทำงานที่ถูกต้องหรือไม่ นักเรียนก็ต้องทำการกดปุ่มเริ่ม เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยทำงานทีละขั้นตอนที่นักเรียนได้ออกแบบไว้ใช่ไหมครับตรงนี้แหละที่นักเรียนจะต้องไปคลิกครับ แต่ถ้านักเรียนต้องการหยุดก็กดปุ่มสีแดงหยุดการทำงานได้เลยคราวนี้การทำงานจะไปแสดงตรงไหนล่ะ แสดงตรงไหนครับ แสดงในส่วนที่เรียกว่าเวทีที่อยู่ในกรอบสีแดงที่เรียนเห็นอยู่นั่นเองตรงนั้นแหละคือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อนักเรียนคลิกปุ่มเริ่มการทำงานของโปรแกรมครับ สมมุติว่าถ้านักเรียนเขียนให้เจ้าแมวตัวเนี้ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและก็ถอยหลังกลับมา ผลลัพธ์การทำงานก็จะแสดงตรงนี้นั่นเองครับ และส่วนสุดท้ายส่วนต่อไปก็คือ ส่วนของข้อมูลตัวละครที่ถูกเลือกครับที่อยู่ในกล่องด้านล่างเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เป็นการจัดการเกี่ยวกับตัวละครเกี่ยวกับฉากที่นักเรียนจะสามารถเลือกนำมาใช้ในการออกแบบเวทีของเราหรือฉากของเรานั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม Scratch ซึ่งนักเรียนจะได้ใช้ในลำดับต่อไปนั่นเองคราวนี้เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้โปรแกรมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเราจะไปรู้จักกลุ่มคำสั่ง ในรูปแบบต่างๆที่นักเรียนเห็นไปก่อนหน้านี้ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับเอาล่ะเราไปดูกันเลย กลุ่มคำสั่งนักเรียนจะพบว่ามันมีสีต่างๆใช่ไหม แล้วสีต่างๆนั้นน่ะมีประโยชน์อย่างไร สมมุติว่าครูมีตัวอย่างโปรแกรมให้ดูบนหน้าจอแล้วนักเรียนอยากจะเขียนโปรแกรมตามครับ แล้วเอ๊ะคำสั่งเดินหน้ามันอยู่ตรงไหนเนาะหาไม่เจอ นะหรือคำสั่งนี้ที่ครูใช้เนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะหาไม่เจอนักเรียนสังเกตจากสีครับเพราะสีจะแสดงถึงกลุ่มคำสั่งแบบต่างๆครับอย่างเช่นสีแรก ด้านบนซ้ายครับด้านบนซ้ายสีอะไรเอ่ย ด้านบนซ้ายสีอะไรครับ สีน้ำเงินใช่ไหมสีน้ำเงินนี้เป็นกลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับอะไรครับ การเคลื่อนไหวของตัวละครถูกต้องนะครับถ้านักเรียนต้องการให้ตัวละครของเราเนี่ยเคลื่อนที่ ก็ต้องไปที่กลุ่มคำสั่งนี้ใช่ไหมครับสีน้ำเงินอ่ะโอเคไหมครับ คราวนี้ถ้านักเรียนต้องการจะเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนลักษณะของตัวละครนักเรียนจะคลิกไปที่ปุ่มสีอะไรครับ ถูกต้องนะครับสีม่วงนั่นเองเพราะสีม่วงจะเกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวละคร อ่าโอเคไหมครับ สมมุติว่าเรามีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งเป็นเจ้าแมวแล้วกัน อยากจะให้เจ้าแมวเนี่ยส่งเสียงร้องเหมียวเหมียวเหลือเกิน เราจะไปเลือกคำสั่งในกลุ่มไหนครับ กลุ่มของเสียงสีอะไรครับ สีชมพูถูกต้องนะครับเพราะสีชมพูนี้จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งจัดการเสียงของตัวละครแบบต่างๆนั่นเอง เอาล่ะต่อไปครับมีสีอะไรอีก ด้านบนใกล้หมดแล้วด้านบน สีที่สี่ครับที่อยู่ทางขวามือ เขียนว่าอะไรเอ่ยเขียนว่าเหตุการณ์ เหตุการณ์คืออะไรครับการจัดการเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่น ชุดคำสั่งนี้นักเรียนอยากจะให้ทำงานเมื่อมีการ คลิกธงสีเขียวหรือปุ่มเริ่มโปรแกรม หรือกลุ่มคำสั่งนี้นักเรียนต้องการควบคุมตัวละครด้วยการใช้คีย์บอร์ดนักเรียนก็จะใช้เครื่องมือในกลุ่มของเหตุการณ์นั่นเอง นะเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะครับ คราวนี้กลุ่มต่อไปที่อยู่ด้านล่างครับด้านล่างทางซ้ายมือเลยเขียนว่าอะไรครับ เขียนว่าควบคุมใช่ไหมควบคุมเป็นสีอะไรครับ เป็นสีส้มเนอะเอาละเป็นสีส้ม กลุ่มควบคุมนี่หมายถึงอะไร เป็นการควบคุมตัวละคร ที่ให้ทำงานในรูปแบบต่างๆ โดยมีคำสั่งควบคุมอยู่ในนั้นครับ อย่างเช่น ควบคุมการตัดสินใจ ควบคุมการทำงานซ้ำแบบนี้เป็นต้น ถ้านักเรียนยังไม่เห็นภาพไม่เป็นไร นักเรียนลองคลิกเข้าไปดูก่อน ว่ามีกลุ่มคำสั่งอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวนักเรียนจะได้ใช้แน่นอนครับ เอาละต่อไปครับ เป็นกลุ่มคำสั่งที่เขียนว่าอะไรเอ่ย สีฟ้าสีฟ้า เขียนว่าตรวจจับใช่ไหมครับ ตรวจจับเกี่ยวกับอะไรล่ะ คำสั่งในกลุ่มตรวจจับนี้ ครูอยากให้นักเรียนนึกถึงว่าตัวละครของเราเนี่ยสามารถตรวจจับหรือมีประสาทสัมผัสในการจับความรู้สึกจับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเราเอาเมาส์ไปแตะและให้ตัวละครมันขยับ อ่า เราอยากจะให้ตัวละครเนี่ยตอบโต้กับเรา จะเป็นคำสั่งในกลุ่มนี้นั่นเองครับ เกี่ยวกับการตรวจจับ และต่อไปเป็นสีอะไรครับ สีเขียวตัวดำเนินการ ตัวดำเนินการจะเกี่ยวข้องกับการดำเนินการต่างๆ เช่น การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ อยากจะให้โปรแกรมของเราเนี่ยสามารถบวกลบคูณหารได้ จะเป็นเครื่องมือในกลุ่มนี้ครับ และอันต่อไปก็คือตัวแปร ตัวแปรนี่จะเป็นสีส้มที่เข้มขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ จะเกี่ยวข้องกับการสร้างตัวแปรและเอาตัวแปรมาใช้ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นถ้านักเรียนทำเครื่องคิดเลข นักเรียนป้อนเลขลงไปเนี่ย ตัวเลขนั้นจะไปเก็บที่ไหนล่ะ ก็ต้องเอามาเก็บในตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองครับ และสีสุดท้ายก็คือสีแดงใช่ไหมครับ ชื่อกลุ่มคำสั่งว่าบล็อกของฉัน เกี่ยวข้องกับการสร้างบล็อกของตัวเองขึ้นมาครับ หรือสร้างฟังก์ชันเพื่อนำไปใช้งาน เอาล่ะ นี่คือกลุ่มคำสั่งที่เป็นสีต่างๆ ที่นักเรียนจะได้ใช้ในลำดับต่อไปครับ คราวนี้เรามาดูกันอีกนิดหนึ่งว่ากลุ่มคำสั่งนะที่เรียนเห็นต่อไปนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ตัวละครเคลื่อนที่ นักเรียนจะคลิกเข้าไปที่กลุ่มคำสั่งสีอะไรครับ สีน้ำเงินใช่ไหมอ่านักเรียนสามารถคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปแล้วนักเรียนจะเห็นกลุ่มคำสั่งแบบนี้ครับ ให้ตัวละครเคลื่อนที่กี่ก้าว ให้ตัวละครเนี่ย หันซ้ายหันขวา หรือกระโดดไปที่จุดไหนหรือตำแหน่งไหน จะเป็นเครื่องมือในกลุ่มนี้ และถ้านักเรียนอยากจะใช้เครื่องมือในกลุ่มอื่น นักเรียนก็คลิกสีถัดไปนั่นเองครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะและวิธีการใช้งานง่ายๆเลยก็คือลากบล็อกคำสั่งเนี่ยไปวางในพื้นที่เขียนโปรแกรมของเรานั่นเองครับ เอาล่ะ ต่อไปเราจะมาดูตัวละครที่สำคัญกัน ตัวละครตัวแรกที่นักเรียนจะเห็นเสมอเลยเมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมาก็คือ เจ้าตัวนี้ถูกไหมครับ เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรครับ ตัวนี้ก็คือแมวถูกไหมอ่าตัวละครนี้คือตัวละครเริ่มต้น และนักเรียนสามารถสั่งงานเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการสั่งให้เจ้าแมวเคลื่อนที่ไปมาดูก็ได้นะครับ สามารถทดสอบได้ด้วยตนเองเลย เอาล่ะ และเมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมทดสอบง่ายๆดูแล้ว นักเรียนจะทดสอบโปรแกรมได้อย่างไรว่ามันทำงานถูกต้องหรือไม่ นักเรียนก็ต้องทำการ กดที่ธงสีเขียวตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะและถ้าต้องการหยุดการทำงานก็กดที่ปุ่มสีแดงครับโปรแกรมก็จะหยุดการทำงานนั่นเองนี่คือโครงสร้างของโปรแกรมและก็การใช้งานเริ่มต้นง่ายๆนักเรียนสามารถลองเล่นได้ด้วยตนเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกัน เอาละครับนักเรียนนักเรียนได้ลองเล่นโปรแกรม Scratch เรียบร้อยหรือยังครับถ้าเล่นแล้วเป็นอย่างไรบ้างสนุกไหมเอ่ย เอาล่ะถ้าสนุกนะเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมต่อไปนี้กันกิจกรรมต่อไปนี้มีชื่อว่ากิจกรรมห้องน่าอยู่ครับโดยกิจกรรมนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ สองถึงสาม คน อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะใช้โปรแกรม Scratch กันถ้านักเรียนเรียนแบบออนไลน์อยู่ตอนนี้นักเรียนสามารถทำด้วยตนเองที่บ้านก็ได้นะครับแต่ถ้านักเรียนเรียนออนไซต์อยู่ที่โรงเรียนนักเรียนแบ่งกลุ่มได้เลยหรือถ้านักเรียนบอกว่าตัวเองไม่ค่อยถนัดเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์เลยครับนะนักเรียนสามารถไปรวมหรือไปขออยู่กับเพื่อนก็ได้นะที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้คล่องเราจะได้ทำงานสำเร็จไปพร้อมๆกันครับเอาล่ะตอนนี้ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ สองถึงสาม คนครับ หลังจากที่นักเรียนแบ่งกลุ่มแล้วภารกิจของเราในวันนี้ก็คือครูจะให้นักเรียนออกแบบฉากและเลือกตัวละครที่ชอบครับ พร้อมกับตกแต่งฉากนั้นให้สวยงามตามหัวข้อนี้เลยหัวข้อนี้ก็คือ ห้องน่าอยู่นั่นเองครับ สมมุติว่าถ้านักเรียนอยากมีห้องของตนเองอยากจะมีห้องนอนที่น่าอยู่อยากจะมีห้องต่างๆในบ้านที่น่าอยู่นักเรียนออกแบบห้องของตนเองได้เลยครับในหัวข้อห้องน่าอยู่ครับแล้วเดี๋ยวเรามานำเสนอผลงานของแต่ละกลุ่มกันครูให้เวลานักเรียนในการทำกิจกรรมนี้ทำห้องน่าอยู่เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับเริ่มได้ครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนักเรียนได้ห้องน่าอยู่หรือยัง ได้แล้วเนอะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับว่าห้องน่าอยู่ของแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นอย่างไรนี่ก็คือตัวอย่างผลงานห้องน่าอยู่ครับเป็นอย่างไรบ้างห้องนี้มีอะไรบ้างครับ อ่าห้องนี้เห็นเลยมีเตียงใช่ไหมมีเตียงมีอุปกรณ์อะไรในห้องบ้างครับ มีเตียงมี วิทยุใช่ไหมครับมีโต๊ะอ่ามีโต๊ะเครื่องแป้งมีกระจกมีปฏิทินใช่ไหมเอ๊ะแล้วมีสัตว์เลี้ยงไหมครับ เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็น น่าจะเป็นสุนัขเนอะอ่าแล้วก็มีเจ้าของห้องยืนอยู่ในห้องนี่ก็คือห้องน่าอยู่ของเพื่อนเรานั่นเองเป็นอย่างไรบ้างครับน่าอยู่ไหมครับ น่าอยู่เนอะครูเชื่อว่าแต่ละกลุ่มก็ทำห้องได้น่าอยู่เช่นเดียวกันครับเอาล่ะตอนนี้ทุกคนทุกกลุ่มทำผลงานได้ดีมากเลยเดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบชวนคิดกันหน่อยว่าแต่ละกลุ่มแต่ละคนเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของการใช้โปรแกรม Scratch หรือไม่ข้อนี้ถามว่า จากรูปถ้าต้องการให้ตัวละครแสดงคำพูด สวัสดี แล้วร้องเหมียวด้วยอ่าตัวละครของเราก็คือแมวใช่ไหมครับพูดว่าสวัสดีแล้วร้องเหมียว นักเรียนจะต้องเขียนโปรแกรมที่หมายเลขใดครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหรือหมายเลขสี่ เขียนโปรแกรมที่ใดนะครับ คำตอบก็คือ ตอบอะไรครับตอบหมายเลขสามนั่นเองเพราะอะไรเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับเขียนสคริปต์หรือเขียนโปรแกรมนั่นเองครับ เอาล่ะข้อต่อไป ข้อนี้ถามว่าบล็อกคำสั่งในรูปนี้ คือคำสั่งใดครับ หนึ่ง เริ่มการทำงาน สอง หยุดการทำงาน สาม เปลี่ยนเป็นฉากหลังต่อไป หรือสี่ ใส่เสียงให้กับตัวละครครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมเราเจอมาแล้วคำตอบก็คือ หยุดการทำงานนั่นเองครับเพราะบล็อกคำสั่งนี้เนี่ยที่เป็นรูปอะไรครับรูปแปดเหลี่ยมสีแดงคือคำสั่งหยุดการทำงานครับ ตอนนี้นักเรียนก็สามารถทำกิจกรรมและตอบคำถามของครูได้สำเร็จแล้วดังนั้นเรามาประเมินผลการเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนครับว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้คือเรื่องอะไรบ้างครับ เรื่องอะไรเอ่ย เอาล่ะถูกต้องเรื่องของการใช้โปรแกรม Scratch เบื้องต้น องค์ประกอบหรือส่วนประกอบของโปรแกรมใช่ไหมครับและนักเรียนคิดว่าจะนำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรครับ อ่าถูกต้องนะครับก็คือเอาไปใช้ในการเขียนโปรแกรมหรือแก้ปัญหาต่างๆนั่นเองพร้อมทั้งถ้านักเรียนอยากจะสร้างห้องอยากจะสร้างโปรแกรมอยากจะมีภาพสวยๆในโปรแกรมนักเรียนสามารถไปออกแบบตามจินตนาการของเราได้เลยใช่ไหมครับดังนั้นกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งหมดทั้งสามข้อนี้เลยก็คือ หนึ่ง นักเรียนได้อธิบายเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch ให้ครูฟังแล้วว่าโปรแกรม Scratch มีส่วนประกอบอย่างไร สอง นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติการใช้โปรแกรม Scratch เบื้องต้นแล้วด้วยการออกแบบห้องน่าอยู่ใช่ไหมครับด้วยกิจกรรมแบบ Active Learning ที่ทำให้นักเรียนเกิดความใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการเขียนโปรแกรมนั่นเองสำหรับตอนนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ